ามาต่อกันในข้อที่3นะคะกำหนดข้อมูลชุดหนึงคือ 74, 87, 65, 73แล้วก็82ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเป็น7 7 6 76. 2แล้วถ้าคูณทุกค่าด้วย k แล้วลบด้วย10คูณทุกค่าด้วย5แล้วลบด้วย10จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมอูลใหม่ นักเรียนจำได้ไหมคะจากข้อที่แล้วาจากข้อที่แล้วนะาจากข้อที่แล้วเราสามารถหาค่าเฉลี่ยด้วคของข้อมูลชุดใหม่ได้จาก k คูณ x bar บวก a ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขากำหนดค่าเฉลี่ยมาให้ซึ่งนั่นก็คือ x bar นะคะแล้วคูณด้วย5 5ก็คือค่าของ k แล้วลบด้วย10 10ก็คือค่าของ a นะคะ,ะแล้วเขาให้หาค่าเฉลีย่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดใหม่จากสูตรนะคะนักเรียนเขียนสูตรไปก่อนจากสูตรในหน้าที่แล้วค่าเฉลีย่ยของข้อมูลชุดใหม่ก็คือ k คูณด้วย x bar บวก a นะคะนักเรียนก็มาดูว่า k คืออะไรที่เขากำหนดมาให้ k ก็คือ5เ k ก็คือ5 x bar x bar ก็คือ76.2แต่ในที่นี้เขาบอกว่าให้ลบด้วยลบด้วย10นะคะเพราะฉะนั้น a ของเราก็คือลบ10แล้วก็ลบ10ไปเพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าเฉลี่ยของขอ้ขอมูลชุดใหม่ก็เท่ากับ5คูณ76.2ลบ10 ก็จะได้เท่ากับ3 8 1ลบ10ซึ่งคำตอบในที่นี้ก็คือ371นะคะอ่าต่อไปข้อที่4ข้อที่4ค่าเฉลี่ยเลขคณิตข,ของคะแนนสอบของนักเรียน50คนคือ3.2อ่แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียน,น48คน48คนแรกเป็น3 เขาถามว่าจงหาผลบวกของคะแนนสอบของนักเรียนสองคนสุดท้ายคือนักเรียนเนี่ยถ้าห้าสิบคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้สามจุดสองอกไ่มคะแล้วถ้าสี่สิบแปดคนแรกค่าเฉลี่ยจะได้เท่ากับสามแล้วเข้าให้หาผลบวกของคะแนนสอบของนักเรียนสองคนสุดท้ายที่เหลือเพราะฉะนั้นวิธีทำนะคะเรนก็มาดูว่า จากโจทย์นะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอนักเรียน50คนเท่ากับ3.2ดังนั้นนักเรียน50คนเนี่ยจะสอบได้คะแนนรวมคือ50คูณด้วย3.2เท่ากับ160นะคะอันนี้มาจากไหนก็มาจากสูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน N เขากำหนดอะไรมาให้เขากำหนดค่าเฉลี่ยมาให้ซึ่งค่าเฉลี่ยก็คือ3.2แล้วเขาให้เราหาซิกม<น>า x N เขาก็กำหนดมาให้ว่าคือ50นะคะเพราะฉะนั้นซิกมา x <c oughs> ตัวเนี้ยก็คือนี่ก็คือ50คูณ3.2ก็เท่ากับ 160นะคะต่อไปเป็นค่าเฉลีย่ยเลขคณิตของคะแนนสอบของนักเรียน48คนซึ่งเท่ากับ3ก็เข้าสูตรเดิมศู x, เอ่อ x บาเท่ากับ sigma x ส่วนเก็จะได้เท่ากับจากสูตรนะคะก็จะได้เท่ากับเอ่ r าร์มันคือ3 3เท่ากับ sigma x คือ ตัวที่เรายังไม่ทราบค่าติดไว้ก่อนซิกมา X นะคะ n n คือ48เาะฉะนั้นซิกมา X ของเราก็ได้เท่ากับ48คูณ3ก็เท่ากับ144ใช่ไหมคะแต่คราวนี้เมื่อเราได้นักเรียน ผลรวมของนักเรียน50คนเ,นเท่ากับ160และผลรวมของนักเรียน48คน,เ,นเท่ากับ144ดังนั้นเราจึงสามารถหาผลบวกของนักเรียน2คนสุดท้ายโดยเอาอ160มาลบกับ144จะได้เท่ากับ16คะแนนนะดูนะคะ